เรามาดูกันว่าร้านเถาเป่าร้านไหนส่งถึงไทยบ้าง ก่อนอื่นเลยเรามาดูวิธีกรอกที่อยู่ไทยในแอปเถาเป่ากันเลยดีกว่า มาทุกคนเปิดแอปเถาเป่าขึ้นมา เสร็จแล้วมองไปด้านล่างนะครับ จะเห็นตัวอักษรที่เขียนว่า我的淘宝กดไปปุ๊บบนขวาจะมีฟันเฟืองอยู่นะครับ กดฟันเฟืองเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นหน้าโปรไฟล์เราใช่ไหมเสร็จแล้วก็ดูตรงคำว่า我的收货地址ที่อยู่การรับสินค้าของเรานะ กดเข้าไป มองด้านล่างมันจะมีปุ่มส้มๆ เขียนว่า添加收货地址ก็กดเพิ่มที่อยู่ตรงปุ่มตรงนี้เข้าไป ตามภาพเลยเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าให้เรากรอกที่อยู่ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็กรอกไปเลย ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เลือกประเทศไทย เสร็จปุ๊บมันจะให้เลือกเมืองและอ่ะเราก็เลือกกรุงเทพนครปฐมชลบุรี อะไรก็ว่าไปตามที่อยู่ของเราเนอะกดเลือกเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ ตัวอย่างที่ที่ฝึกกรอกไปก็คือเป็นกรุงเทพห้วยขวางห้วยขวางใช่ไหมเสร็จปุ๊บด้านล่างเป็นรายละเอียดนะเราก็ใส่บ้านเลขที่ข้อมูลต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษล่างสุดเป็นรหัสไปรษณีย์ก็กดบันทึกเสร็จแล้วเราก็ไปหน้าสินค้าที่เราต้องการจะซื้อนะตัวอย่างเนี่ยที่ฝึกเปิดดูเนี่ยส่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่เป็นรูปรถทุกคนสังเกตง่ายๆเป็นรูปรถจิ้มเข้าไปปุ๊บกดที่อยู่ที่เราต้องการจะส่งแล้วกดตกลง หน้าสินค้าเมื่อสักครู่มันจะขึ้นแหละตามรูปเลย ทุกคนลองมองด้านล่าง ด้านล่างมันจะมี สอง ปุ่ม ปุ่มสีเหลืองกับปุ่มสีส้ม สีเหลืองคือ加入购物车ก็คือการเพิ่มสินค้าลงในตะกร้า แล้วก็ปุ่มถัดไปจะเป็นปุ่มสีส้ม立即购买เป็นการซื้อสินค้าทันที อ่ะอันนี้เราก็อยู่ที่เราแล้ว เราจะซื้อสินค้าอื่นอีกไหม หรือเราซื้อแค่สินค้านี้สินค้าเดียว ถ้าซื้อสินค้าเดียวก็กด立即ได้เลย กดปุ๊บ มันจะขึ้นและรายละเอียดที่อยู่ของเราตามภาพเลย เสร็จปุ๊บก็ดูรายละเอียดตึ๊ดๆๆขึ้นมาเสร็จปุ๊บมองด้านล่างมันจะมีปุ่มสีส้ม去支付อันนี้คือไปชำระเงินเสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ไปปึ้ง มันจะขึ้นแล้วอะวิธีการชำระต่างๆนานาชำระผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ได้ หรือจะผ่านใครมี Alipay ก็สามารถชำระผ่าน Alipay หรือ Apple Pay เราจะทำให้ดูในส่วนของบัตรเดบิตเครดิตนะ มันจะให้กรอกรายละเอียดของบัตรและเลขบัตรชื่อเราเดือนปีเลข ซี ซี วี อะไรเงี้ยก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเสร็จแล้วกดตกลง เสร็จปุ๊บมันก็จะไปหน้ารอการส่งสินค้าแหละ มันก็จะคล้ายๆแอปช้อปปิ้งหลาย ๆ แอปที่เราเคยใช้กันหรือคุ้นเคยกันนะก็จะประมาณนี้นะครับในการเพิ่มที่อยู่แล้วก็ในการดูว่าเออสินค้าเนี่ยมาส่งถึงไทยไหมทุกคนก็ลองทำตามดูนะครับ ใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ